สวัสดีครับพี่น้องของปลายสุขุสุขคนครับผมพบกับบ่าวยะออนทัวร์พี่น้องครับผมมาแล้วพี่น้องกลับมาทำคลิปแล้วนะครับอ่ะพี่น้องมื้อนี้เมนูเหมือนเดิมครับผมง่ายๆพี่น้องตำส้มตำสูตรบ่าวยะพี่น้องกับผักกาดผักแกมโอ้หลายแห้งพี่น้องครับผมแตงนะครับอ่าผักกาดขาวพี่น้องอ่าหัวหอมอันนี้มะระขี้นกนะพี่น้องนี่โอ้ยโรยลงไปแห้งแซ่บพี่น้องนี่บ่าวยะซื้อมาอีกที่นี่อันนี้ซื้อนะครับกึ๋นพี่น้องกึ๋นว่าไตนั่นเองนะครับกึ๋นหรือไตเลยพี่น้องโอ้นี่เยอะๆดากไม่รู้ว่าใครชอบกินตูดมันบ่าวยะวะพี่น้องนะครับดากตูดนี่แซ่บนี่โอ้อันนี้ตับแอบกินไปแล้วนะพี่น้องอืมบ่าวยะข้าวสวยเหมือนเดิมพี่น้องนะครับบ้านบ่าวยะศรีสะเกษกินข้าวสวยเนาะอืมอาจจะใช้มือฮะไม่ต้องว่าระยะห่างพี่น้องครับผมพาพี่พี่น้องลงมือทานข้าวด้วยกันกินข้าวนำกันพี่น้องอืมต้นหอมโอ้อืมผักกาดผักกาดพี่น้องโอ้พริกอืมมะระขี้นกอืมอืม ขม แต่ว่า ขมเพราะอำลำพี่น้อง คือขมไม่มากครับ ขมนิดเดียวแซ่บ โอ้ เอากาด อย่าใส่มือนะครับพี่น้องมื้อนี้ ส้มตำต้องใส่มือ เข้ากันครับ นี่ ส้มตำกับตูดไก่โอ้ยเข้ากันแน่ดาไก่ อืม ไม่ใช่ที่ครับชอบกิน ส้มตำพี่น้อง กับ ใบต้นหอม กับ อ่าใบ ใบกระเทียมพี่น้องถ้าใบกระเทียมยิ่งอร่อยนะครับใบยาตะกอนนะครับ สูตรพ่อสูตรแม่ ตำส้มตำใส่ใบกระเทียม แซ่บ อืม อืม ทีเด็ดทีเด็ดอืม ทีเด็ดเลยนะครับ โอ้ โอ้ อา อืม หมากลิ้นฟ้ากับส้มตำ อืม อืมครับ ส้มตำกับกึนพี่น้องไตไต ใส่ที่ก่อนเอิ่นไตพี่น้องเนี่ย โอ้ อืม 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 อ๋อเผ็ดแห้งพี่น้อง โอ้ เผ็ดมากๆโอ้พริก อืม อืม อ่า เผ็ดเผ็ดเผ็ด อืม เวลาชอบกินสุกพี่น้อง ถ้าเกิดเขาย่างแบบมันมันไม่สุกอ่ะ เวลาไม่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 กินนะพี่น้อง เออ พอมันสุกมันก็จะเหนียวนิดนึง ยอมรับได้อืม อืมเข้าไปเลยพี่น้อง อืม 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 วันนี้วันนี้บอยะยอมแพ้ เป็นไร อืม อืม โอเคครับพี่น้องครับผมตอนนี้พี่น้องครับผมบ่าวยะออนทัวร์พี่น้องพาพี่น้องนะครับกินส้มตำเผ็ดๆปูปลาร้านี่พี่น้อง กับผักกับผักแกมพี่น้องครับผมหมักแตง ผักกาดต้นหอม แล้วก็นี่พี่น้อง มะระขี้นกนะครับแล้วก็ บักดินฝ่าเนาะแซ่บๆน้ำกันพี่น้องครับผมวันนี้ขอโทษหลายๆพี่น้อง กินไม่หมดจริงๆเผ็ดหลายพี่น้อง ตูดไก่กึนหมด ขอโทษครับผมสบายดีสวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ ไปครับ